อ่ะนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบ จะพาซ่อมนะครับบอร์ด น่าจะเป็นบอร์ดทีวีนะครับ เป็นลูกค้าบอก อยู่แถวอุดรนะครับ อำเภอเมือง คุณอาทิตย์ คุณอาทิตย์ ส่งบอกว่าทีวีนะครับ จีนอาการติด standby เปิดไม่ติดนะครับช่างกบจะได้แกดูว่าเกิดสาเหตุมาจากอะไรครับ ไปใกล้เอง ดูใกล้ๆอุดรธานีนะครับ กาฬสินธุ์อุดรใกล้ๆกัน เช็คให้หน่อยช่างกบ ของผมเป็นหยังครับบอร์ดมันว่าอย่างสี่ได้ครับ ผมมือใหม่หัดขับครับผมว่าอ่าโอเคไม่เป็นไรมือใหม่หัดขับโอ้ห่อผ้ามาอย่างดีเลยผมบอกให้เอาอ่าชุดไฟรับรีโมทปุ่มกดมาด้วยนะครับ จะได้กดดูไปส่งมาด้วย อุ้ย บอร์ดเดียวกันกับที่ช่างกบหาเลยนะครับ ก็คือบอร์ดนั้น ซี พี ยู เสียนะครับ อุ้ยน่าจะลองจอด้วยกันได้นะครับ ได้ได้แน่เลย นี่ไง บอร์ดช่างกบ ไอ ซี ซี พี ยู เสีย เปลี่ยน C เปลี่ยนอะไรแล้วก็ไม่หายนะครับ มันมันบวมนะครับ ทีแรกช่างกบเห็นมันบวมแล้วก็เปลี่ยน C ไม่หาย อันนี้ก็ติด standby เหมือนกันนะ ตัวเดียวกันเลย อุ้ย ลองจอได้เลยนะเนี่ย โอ้พอดีเลยครับ ทำไมมันพอดีพอดีจังเลยนะครับ จอมีอยู่นะครับ ตรงนี้ซื้อต้องซื้อทั้งบอร์ด ก็เช็คแล้ว ใส่เฟิร์มแวร์ใหม่ จริงๆติด standby ก็มีพวก C นะครับ เสื่อมสภาพลองเช็คดู ถ้ามันบวมมันผิดปกติลองเช็คดูในส่วนนี้ แล้วก็วัดไฟคือต้องวัดไฟให้มันมันครบอยู่แล้วไฟ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด สามจุดสาม ห้าโวลต์ สิบสองโวลต์พวกนี้นะครับ ต้องให้ครบ แล้วก็ช่างกบก็ลงเฟิร์มแวร์ตัวนี้ด้วย ลงใหม่แล้วก็ใส่ก็ไม่ติดนะครับ น่าจะเป็น ซี พี ยู ตัวนี้ มันไม่สั่งงานนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องตัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ แต่ว่า ช่างกบก็จะพามาเช็ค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  บอร์ดเดียวกันเลย เดี๋ยวต้องใช้จอลองแล้วก็ใช้จอได้เลยนะครับจอตัวนี้ ลองนะ เดี๋ยวช่างกบจะพามาวัดว่าจุดไหน เดี๋ยวหา สาย ไฟก่อนแป๊บหนึ่งสายไฟอยู่ไหนนะ อ่าเจอแล้วครับ อันนี้มันใช้อันนั้นได้ด้วยไฟสิบสองโวลต์เหรอ โอ้ยเหมือนกันเลย เฟิร์มแวร์น่าจะคนละตัวนะคนละยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้อของอะไรจำไม่ได้แต่ของลูกค้ายี่ห้ออีก เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้ เอาป้าหรืออะไรนะครับเป็นของจีน แต่บอร์ดยังใหม่ๆอยู่เลยนะนะครับยังไม่เจอฝุ่นอะไรเลยนี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ไม่ได้ถามว่ากี่เดือน ก็เป็นช่างด้วยกันนะครับส่งมาให้เช็คเหมือนกัน เราลอง เช็คแล้วคร่าวๆไฟมันมันครบทุกจุดเขาว่าอย่างเงี้ย ช่างกบก็ไม่แน่ใจว่าครบไหมหรือไม่ครบ ต้องขยับโต๊ะทุกครั้งนะครับจะมีเสียง เอส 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 ตลอด ลากโต๊ะลากเก้าอี้นะครับ <laughs> สไตล์ช่างกบนะครับคลิปช่างกบ อ่าโอเค ก่อนอื่นก็เสียบปลั๊ก เปิดเลย เปิดเข้ามาก็วัดไฟเออนี่ไง standby ติด กดติดไหม ไม่ติด รีโมทก็มีนี่ไง รีโมทของตัว เครื่อง ของช่างกบนะที่ของลูกค้าช่างกบ อยู่บ้านติดไหม ไม่ติดโอ้ยคนละฝั่ง ครับยังแดงๆอยู่เลย ต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคิดว่านะ ไม่ติดนะครับ ยังสีแดงอยู่เลยติด standby อ่ะมาวัดไฟกันเลย ปากคลีบต้องให้ครบนะ ครบทุกจุดนะครับไฟ ไม่งั้นก็ ไม่ทำงาน ไฟสามร้อยตั้งแต่ไฟสามร้อยเอา ยังไม่ได้เปิดอ่ะเปิดไปแล้วนี่ ร้อยหกสิบสองโอเคเพราะว่ามันบวกมันครึ่งหนึ่งเราจับกราวคนละจุดนะครับ กราวเย็น นะครับถ้าจับกราวร้อนตรงนี้ ก็จะได้สามร้อย อ่านะครับสามร้อยเจ็ดโวลต์ แล้วก็มาวัดไฟ หนึ่งจุดเจ็ด มีนะครับ ห้าโวลต์ ก่อนเข้านี่มีนะครับ ตัวนี้ สามจุดสอง ห้าโวลต์ สามจุดสอง มี หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด มี ตรงนี้อะไร ห้าโวลต์ไหม มี ฝั่งนี้ล่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นขดลวดอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็มีนะ หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้ สิบห้า โวลต์ ตรงนี้ สิบสอง ก็มี มีครบ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ สิบสอง มี ฝั่งนี้ สิบสอง ก็มี เออ อ่า แล้วไฟมาที่คริสตัลนะครับ คริสตัล หนึ่งจุดหก มี หนึ่งจุดหก มีนะครับ แต่ถ้าความถี่ยังไม่ออกนะ ถ้าความถี่ออกก็ต่อเมื่อไฟตรงนี้มัน มัน มันเราเปิดไปแล้ว standby เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เอ๊ะ มันก็มี แล้วมัน มันผิดปกติตรง คือไฟทุกจุดอะมีครบนะครับ เรามาวัด ไอ ซี สามจุดสาม ไอ ซี อ่า เฟิร์มแวร์นะครับ ตัว memory ขาหนึ่งไม่มี ขาหนึ่งจะไม่มีนะครับ ขาสองจะมี สามจุดสาม มีไหม สามจุดสาม ไม่มี ขาสองทำไมไม่มี ปกติจะมี สามจุดสาม ขาสี่มี ขาห้าไม่มี ขาหก ขาเจ็ดไม่มี ขาแปด ขาเก้านี่ มีแน่นอนเป็นไฟเลี้ยงนะครับ น่าจะเป็นไฟเลี้ยง ก็มี แต่ขาสองทำไมไม่มี ปกติมันจะมีนะ ขาสามมี แต่ขาสอง เอ๊ะ ปกติเคยวัด ขาสองมันจะมีนะครับ มี สามจุดสาม แต่นี่ไม่มี มันก็แปลกๆอยู่ หรือว่ามันไม่มี จริงๆ ช่างกบเคยวัดนะขาสอง ไอ ซี อ่า แฟลช ไอ ซี อ่า memory ตัวนี้มันมีนะ ก็แปลกๆอยู่นะครับ แต่กดไม่ได้ ไม่ร้อนนะครับ จะนั่งดูใจหรือเปล่า หรือยังไง ค่อยกดย้ำหรือเปล่า มีครบหรือว่า ซี พี ยู ไปแล้ว คิดว่าไม่ใช่เฟิร์มแวร์หรอก น่าจะไม่ใช่เฟิร์มแวร์ เพราะเฟิร์มแวร์ไม่ไม่ไม่ค่อยเสียนะ เคย เคยก๊อปมาลงแล้วดูดแล้วก็ก๊อปมาลงมันมันไม่ค่อยเจอเสีย เจอแต่ไอตัว ไอ ซี กับพวกสี เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างกบเห็นละนะครับ มองไปเห็นพอดี เอ๊ะ เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟมีปะเช็ค จับเดี๋ยวดูดเลยนะ อ่าโอเคสิบเก้าโวลต์ยังไม่เป็นไร เห็นพอดีเห็นพอดี อุ้ยเพื่อนช่างเห็นไหม ก็ไม่เห็นใช่เนาะไม่ได้ซูมให้ดู เนี่ย เห็นตัวนี้ไหม ซี ตัวนี้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สังเกต เมื่อกี้มันดำไงมองไม่เห็น ช่างกบก็มองไม่เห็นเห็นพอดีมันดำมันตัวสูงอะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนช่างเห็นไหม เห็นไหมไอ้ไอ้ตัวดำไอ้ฐานดำๆอ่ะมันปูดออกมา เนี่ยเห็นไหมครับ มองไปเห็นพอดีเหลือไปเห็นพอดีตัวนี้มันมันสูสีกันนะแต่ตัวนี้ไม่มีเห็นไหมฐานมันยังปกติ ตัวนี้มันจะออกมาจะออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ฐานมันออกมาจากปลอกตัวเนี้ย โอ้ เกือบมองไปเห็น เขามองน่าเขาจะมองน่าจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวช่างกบจะถอดออกมา แปลกเลย ถอดออกมาแป๊บหนึ่ง ให้สังเกตไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ยมันดำไง สีมันดำกลมกลืนกับไอตัว สติ๊กเกอร์ปอกไอพลาสติกมันอะ เป็นช่างก็ไม่ได้สังเกตอ่านี่ไง ออกมาแล้ว ยังไงครับโอ้โหหลุดออกมาเลย มาดูซิ ได้เท่าไหร่ จริงๆไม่ต้องวัดก็ได้อยากวัดดูเฉยๆ โอ้ลดลงเรื่อยๆ จากสี่ร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่าอ่าเห็นไหมลดลง ไปแล้วอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปวัดอะไรมากมาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ สิบโวลต์เดี๋ยวไปหาก่อน แป๊บหนึ่งครับ ได้มานะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ หกโวลต์โอเคใส่ได้ครับ ลองดูซิ เผื่อมันใช้ได้ นะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ คือมันเสียอยู่แล้วไง ถึงแม้ว่ามันไม่ทำงานก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ จะบอกลูกค้าว่าเพื่อนช่างว่าไอ้ บอร์ด ซี พี ยู มันน่าจะไปแล้วครับใช้ไม่ได้ ไม่น่าจะใช่เฟิร์มแวร์น่าจะเป็น C ตัวนี้หรือเปล่า โอ้ดำมาก มันหลุดมัน ล้างก่อน เป็นดำๆไงไม่รู้ เหมือนเป็นคราบออกมา มันจะใส่ได้มันตัวใหญ่ ไม่ได้ครับ ติด ติดไอเนี้ย ติดขดลวดตัวเนี้ยนะครับ ขดลวดเล็กๆที่วางเรียงกันอยู่ เอาเดี๋ยวสลับตัวนี้กับตัวนี้มันค่าเดียวกัน ช่างกบไม่มีไอตัวเล็ก มี ตัวเดียวอะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สลับตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้สลับกัน สลับกันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเลขช่างกบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ มันไม่มี สลับ เพราะว่าค่า ค่าเดียวกันแล้วก็ ความจุ ความจุเดียวกันโวลต์ก็ เยอะกว่าของช่างกบอ่ะ ของช่างกบเยอะกว่า สิบหก โวลต์ มันแค่หนึ่งโวลต์หรือห้าโวลต์อ่ะ ไอ้ชุดนี้ หนึ่งโวลต์กับห้าโวลต์ นี่ไง ตรงนี้มันหนึ่ง หนึ่งจุดเท่าไหร่ ที่วัด หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อันนี้ห้าโวลต์ครับ สลับที่กันนะครับ ใช้ได้ อ่ะ เดี๋ยวลอง อ่ะ โอเค เปิดเลยป้าบ วัดตรงที่เดิมมัน ไฟมันจะสูง ไฟจะเท่าไหร่ อ่า ก็หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเดิม ครับ ตรงนี้ก็ห้าโวลต์นะครับ ตอนที่เราวัดครั้งแรกก่อนเปลี่ยน C ก็หนึ่งจุดหนึ่งนะ อ้าว มันติดเฉยเลย นะ อยู่ดีๆติด เดี๋ยว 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 ปิด ลองปิดดูสิ ยังไม่ได้ทันเปิดมันติดเลยครับ อ่า เปิดปิดได้ด้วย โอ้ย เจียวเลย อ่า ปิดเนี่ย อ่า นั่นไง ปึ๊บ ปิดดูสิ ทำไมยากๆเนี่ย อ่า ปิดได้ เปิดดูสิ น่าจะทำงานแล้วล่ะ อ่า ติดแล้ว เดี๋ยวไปใส่ทีวีดู มีทีวีรองอยู่ นะครับ มีทีวี ของมันรอง นะครับ ลองเลย ไม่รู้ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่านะครับ น่าจะยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า เหมือนกันเลย เนี่ย ตัวนี้ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่ ตัวที่ของช่างกบ มาดูสิ เปิด เสียบปลั๊ก ปึ๊บ เออ ติดแล้ว อ้าว ติดแล้ว อุ้ย ยี่ห้อเดียวกันเลย โอ้โห ทำไมจะ ลงเหมาะเจาะเอาเจาะขนาดนี้ ใช้ได้นะครับ ติดแล้วยี่ห้อเดียวกันเลย ตัวนั้นก็ยี่ห้อนี้ ปุ๋ย เนี่ยเนี่ยยี่ห้อเดียวกันเลย โอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ